เรียกได้ว่าชาวด้อมก็เกิดอาการใจฟูฟูสุขใจปลื้มปริ่มมากค่ะสำหรับการเฝ้าติดตามคู่จิ้นสุดฮอตแน็กชาลีไตรรัตน์และสาวจีนคนสวยขุยอันที่ล่าสุดก็ปรากฏภาพน้องขุยอันคนสวยไปให้กำลังใจพี่แน็กชาลีถึงในงานอีเวนต์โดยวันนี้ตัวพ่อคลั่งรักแน็กชาลีไตรรัตน์ได้เป็นแขกรับเชิญร่วมพูดคุยเรื่องสร้างอาชีพจากมือถือเครื่องเดียวซึ่งก็เป็นอะไรที่ทำให้ชาวด้อมเซอร์ไพรส์มากสาวขุยอันชิงเหอและพี่แจนนิตาไปให้กำลังใจแน็กชาลีในฐานะแขกรับเชิญ วี ไอ พี ที่ถ้าใครสงสัยว่าไปเองหรือเปล่าต้องตอบเลยว่าไม่ใช่นะคะสามสาวเขามีรายชื่อเรียบร้อยนั่งเก้าอี้แถวหน้าขนาดนั้นก็ต้องเป็นแขกคนสำคัญของงานแล้วล่ะค่ะเพราะออฟและก้าวยังไปยืนอยู่โซนแขกผู้ร่วมงานคนอื่นๆต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แอดคาดไม่ถึงทีเดียวว่าสาวขุยอันจะมาร่วมให้กำลังใจพี่เน็กถึงในงานเซอร์ไพรส์อยู่นะคะและก็ดูเหมือนว่าเขาสองคนจะแอบจีบกันเงียบๆอีกแล้วที่ช็อตแรกนั้นพิธีกรก็เชิญแน็กชาลีให้ขึ้นเวทีที่ด้านสาวขุยอันแค่ได้ยินชื่อพี่เน็กก็เกิดอาการเขินขึ้นมาทันที
นะคะ คุณแน็กชาลีนะคะ ขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โหหล่อมาก
ช็อตที่สองแน็กชาลียืนอยู่ตรงกลางเวทีก็ขอเปลี่ยนที่กับพี่พีทและแก้มบุ๋มขอไปยืนอยู่ตรงทางขวามือซึ่งก็คือทางซ้ายมือของแน็กชาลีนะคะและให้เหตุผลว่ามามองสาว
ไปเจอกันได้ยังไงได้ยังไงคะพี่เป้คะ
จริงๆเราพูดคุยกันสองสามรอบแล้วก็
เขาเขาเขาทำอะไรคะพี่เป้เขาทำคุณ
ทาง เขาอยากจะอยู่
คุณอยากไปยืนตรงนั้นทำไมคะคุณแน็ก
ยืนดูสาวๆครับผม
ก็ไม่ต้องสืบค่ะว่าสาวไหนเพราะน้องขุยอันเธอก็นั่งอยู่ทางขวามือตรงตำแหน่งพอดีเป๊ะที่แน็กชาลีขอสลับที่กับพี่พีทเลยคราวนี้ตัวพ่อข้างรักก็มองเห็นสาวขุยอันแบบเต็มตาแบบไม่ต้องหนักขวาเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะก็เป็นการจีบกันแบบเงียบๆที่คนนอกด้อมคงไม่สังเกตเห็นแต่สำหรับแฟนๆแล้วก็ถือว่าหวานมากค่ะรู้เรื่องหมดแล้วว่าเขาชอบกันจริง
แน็กแก้วแน็กถอดเสื้อ ไม่เชื่อ จริงเหรอ นะฮะ เอฟ ซี เนาะ